ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม สื่อเยอรมนีปูดทูเคิลอยากได้กาเซมิโลร่วมทัพบาเยิร์น ของฟรีแต่ดีนักข่าวดังปูดไบรตันเตรียมสอยมิลเนอร์ช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเอาแน่กลางอินเตอร์ค่าตัวไม่ธรรมดา เสริมกลางซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับลิเวอร์พูลเล็งดึงแข้งอินเตอร์มาเสริมทัพหลังค่าตัวถูกกว่าจูดเบลลิงแฮมแต่อยู่ในระดับ สามพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวล่ะครับลิเวอร์พูลพร้อมเดินหน้าคว้าตัวนิโคโลบาเรลล่ากองกลางคนเก่งของอินเตอร์มิลานทีมในศึกเกาโชเซตาลีเข้ามายังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับตามการรายงานจากสปอร์ตมีเดียเซตสื่อกีฬาของแดนมักกะโรนีหงแดงพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน แปดสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทให้กับทัพงูใหญ่เพื่อแลกกับการดึงตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบหก ปีมาเสริมทัพและสร้างความแข็งแกร่งให้กลับมาลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ฤดูกาลนี้มีผลงานที่น่าผิดหวังและก็หมดลุ้นแชมป์ไปทุกรายการแล้วล่ะครับ โดยบาเรล่ากลายเป็นแข้งเป้าหมายหลักที่หงแดงเล็งเอาไว้สำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากตัดสินใจไม่เดินหน้าคว้าจูดเบลลิงแฮมกองกลางของบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่มีค่าตัวแพงเกินไปนะครับและได้ส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มของแข้งเนรัสซูรี่ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาทั้งนี้หงแดงจำเป็นต้องเสริมทัพในแดนกลางนะครับหลังสอแววต้องเสียมิดฟิลด์ไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนาบีกีต้าและก็อเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนที่จะหมดสัญญากับสโมสรนะครับรวมทั้งอาตูเมโลที่จะกลับไปยูเวนตุสขณะที่อนาคตของเจมส์มิลเนอร์ก็ยังคงไม่มีความชัดเจนแหละครับโดยปัจจุบันบาเรร่าจะมีสัญญากับอินเตอร์ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยได้มาแล้วทั้งแชมป์กาโชเซลตาลีและก็โคปาอิตาเลียนะครับรวมไปถึงซุปเปอร์โคปาอิตาเลียน่ารวมทั้งติดทีมชาติอิตาลีไปแล้ว สี่สิบสาม นัดทำไป แปด ประตูด้วยแหละครับ เดวิดออนสตินอีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวคนดังวงการลูกหนังระบุเจมส์มิลเนอร์มิดฟิลด์จอมเก๋าของลิเวอร์พูลสอแววย้ายซบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแบบฟรีๆหลังจากจบฤดูกาลนี้ถึงแม้มีอีกหนึ่งสโมสรอยากได้ตัวก็ตามนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมแกร่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทีมเต็งจะคว้าตัวเจมส์มิลเนอร์กองกลางรองกัปตันทีมของลิเวอร์พูลมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากเดวิดออนสตินผู้สื่อข่าวคนดังแห่ง The Athletic นะครับ โดยมิลเนอร์กำลังจะหมดสัญญากับหงส์แดงในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้และไม่มีท่าทีว่าจะได้รับสัญญาฉบับใหม่โดยบรรดาสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้รับอนุญาตให้ทาบทามผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดจนกว่าจะจบฤดูกาลนะครับแต่ไบรตันได้มีการประเมินเรื่องนี้เป็นการภายในและตัดสินใจที่จะดึงตัวดาวเตะจอมเก๋าชาวอังกฤษในวัย สามสิบเจ็ด ปีมาสู่ถิ่น เอ แม็กซ์ Stadium ให้ได้โดยออนสตินระบุว่าเบอร์ลี่ที่เตรียมคัมแบ็กสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าเป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจมิลเนอร์แต่ไบรตันมีโอกาสมากกว่านะครับที่จะได้อดีตแข้งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมก๊วนแบบฟรีๆทั้งนี้มิลเนอร์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบหก นัดทำไป หก ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจากเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คิกเกอร์สื่อประเทศเยอรมนีรายงานว่าโทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกอยากได้ตัวกาเซมิโร่มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับกาเซมิโร่เพิ่งย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับทัพราชันชุดขาวนะครับโดยได้ลงเล่นร่วมกับลูก้าโมดริชและก็โทนี่โครสจนถูกยกว่าเป็นแผงกองกลางที่ดีที่สุดในโลกซึ่งการมาของมิดฟิลด์ซัมบ้าก็ได้ยกระดับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงขวบปีแรกของยุคเอริกเทนฮากพาสโมสรยุติการไร้แชมป์ หก ปีโดยการคว้าโทรฟี่คาราบาวคัพมาครองและล่าสุดทะลุเข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพซึ่งมีคิวเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาริร่วมเมืองนะครับ โดยตามรายงานข่าวจากคิกเกอร์สื่อเมืองเบียร์ระบุว่าโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกต้องการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นตำแหน่งกองกลางในช่วงซัมเมอร์นี้โดยชื่อของกาเซมิโร่เป็นคนที่เขาอยากได้มากที่สุดซึ่งทูเคิลเคยพูดว่าอยากได้มิดฟิลด์ตัวเก็บบอลระดับท็อปคลาสมาร่วมทีม ขณะเดียวกันทูเคิลไม่เชื่อว่ากองกลางส่วนใต้ที่มีอยู่ในทีมตอนนี้อย่างโยชัวคิมิช เลออนโกเรตกาหรือแม้กระทั่งคอนราดไลเมอร์และก็มาเซลซาบิเซอร์ที่ปล่อยให้กับแมนเชสเตอร์เต็ดยืมตัวไปใช้งานไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้แหละครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ